เพจดังแฉแม่ค้าชื่อดังใกล้หมดตัวติดหนี้ติดสินหลายๆล้านและหลอกลวงคนลงทุนนั่นเอง เรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตเผือกกันทำงานกันหนักอีกแล้วนะคะ เมื่อวันที่ 7 มีนาคม 66 ที่เพจดังข้อมูลชี้แจง 2 ข่าวที่ได้โพสต์ลงในเฟซบุ๊กว่าแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังใกล้หมดตัวแล้ว แต่ติดหนี้ติดสินหลายๆล้านไม่มีเงินเคลียร์และกำลังจะหลอกให้คนอื่นลงทุนพร้อมจะร่วมหุ้นและผลกำไรอย่างเชื่อถืออย่าโลภและเพราะกำไรจะโหดหลอก คำใบ้ปลุกข้าวหรือขนมปังหมดอายุ และเพจดังยังเผยอักษรย่ออีกด้วย ในขณะที่ข้าวที่วิตต่ำไปวิตกันเดือดนั้นแฮชแท็กแม่ค้าจนยังต้องพุ่งขึ้นแฮชแท็กทวิตเตอร์อยู่ตอนนี้ด้วยโพสต์ดังกล่าว